ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงจะเตรียมสิ่งสารพัดให้กับคนที่ถ่อมใจแล้วก็ดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระดำรัสแล้วก็ด้วยใจถ่อมด้วยใจยำเกรงด้วยใจให้เกียรติพระเจ้าเนี่ยเราเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ถ่อมใจพระเจ้าจะ ยกชูขึ้นพระพรนั้นยิ่งใหญ่กำลังรอเราอยู่ขอให้เราที่จะถ่อมตัวถ่อมใจไปกับพระเจ้า1เปโตรบทที่5ข้อที่5ในทำนองเดียวกัน พวกท่านที่อ่อนอาวุโสก็จงยอมเชื่อฟังพวกผู้อาวุโส ท่านทุกคนจงสวมความถ่อมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกัน และพระเจ้าจะทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจนะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเดินในความถ่อมใจนะคะ ถ้าหากเราไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าและต่อพระคำของพระองค์ ถ้าหากนะเราไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าและต่อพระคำของพระองค์ เราก็ยัง ไม่ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณของพระเจ้าได้ การถ่อมใจที่แท้จริงคือการ ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระบิดา การทำตามพระคำ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการให้เกียรติ การเคารพ และการให้คุณค่ากับ ทั้งตัวเรากับคนอื่นนะคะ ตามที่พระคำของพระเจ้ากล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่3พระวิญญาณสั่งเราว่า อย่าทำสิ่งใดด้วยแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัว ด้วยการโต้เถียงการต่อสู้กัน ความเห็นแก่ตัวหรือการกระทำเพื่อจุดจบ ที่ไร้ค่าหรือการกระทำ ด้วยความทรนงและด้วยความเย่อหยิ่งอันว่างเปล่า แต่จงกระทำด้วยวิญญาณแห่งการถ่อมใจที่แท้จริง รักผู้คนเพราะเรารักพระเจ้า อภัยให้กับทุกคน ไม่ต้องการที่จะติดใจเอาเรื่องใครเพราะว่าอะไรเพราะพระเจ้ารักทุกคนพระเจ้ารักเราด้วย แล้วก็ไม่ประชดนะคะ ถ้าทำไม่ถูกใจเราก็จะไม่ประชดพระเจ้าไม่ประชดใครแล้วก็เป็นคนที่ถ่อมใจที่แท้จริงใจที่นบน้อมก็จะถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวแม้ว่าเราจะมีดีกว่า มันเป็นการที่เราให้เกียรติพระเจ้ามันเป็นการที่เรายำเกรงพระเจ้าเราฝึกมาแบบนี้กับพระเจ้าคือเราทำตามพระคำ คิดถึงการให้เกียรติคนอื่นมากกว่าการให้เกียรติตนเองด้วยซ้ำไป แต่คนที่คิดแบบนี้ก็คือคนให้เกียรติตัวเองนั่นแหละนะจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเห็นไหม อันนี้ก็จะสอนนะตรงไปตรงมาสอนฉันด้วยค่ะไม่ได้ไปสอนคนอื่นหมด เพราะว่าเราอ่านก่อนเราเตรียมมาก่อนพระเจ้าก็สอนเรานะคะเตือนเราพระคำของพระเจ้าตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนปรับปรุงแก้ไขเพื่อคนของพระเจ้าพรักพร้อมที่จะกระทำการดี เพราะฉะนั้นดีแล้วที่เรามีพระวจนะ มีพระคำเตือนเราเมื่อวานก็ได้พูดถึงว่าทำไมมีพระคำ ทำไมเราต้องได้ยินพระคำ ทั้งพระคำที่เกี่ยวข้องกับการเตือน ทั้งพระคำที่เกี่ยวข้องกับการพูดหนุนใจพูดเอาใจแล้วก็พระคำที่ตักเตือนเราให้เชื่อฟัง ให้ใช้สิทธิอำนาจ ให้ใช้ความเชื่อ ให้ใช้ฤทธิเดชให้ขับผีให้วางมือรักษาโรค นะคะ ให้เรามีความเชื่อในพระคำและมั่นใจ สิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ในถ้อยคำของพระเจ้าจะเกิดขึ้นจริงเป็นจริงถ้าพระเจ้าสอนให้เราทำอะไร นั่นคือพระเจ้ากำลังรักเราพระเจ้าต้องการปกป้องเราอย่าคิดมากพระเจ้ากำลังสำแดงความรักต่อเราเห็นไหมเมื่อพระเจ้าน่ะจะเสด็จเข้ามาในโลกนี้พระเจ้าก็สำแดงพระองค์ผ่านนิมิตผ่านความฝันผ่านทูตสวรรค์ มาหาทั้งมารีแล้วก็คนเลี้ยงแกะ แล้วก็นำถ้อยคำ มาถึงเขา แล้วก็แจ้งข่าวดีให้เขาทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา เพราะฉะนั้นการที่เราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า ผ่านผู้รับใช้ผ่านพี่น้อง ผ่านซึ่งกันและกัน เป็นข่าวดีจริงๆแม้จะเป็นการเตือนคนที่รับคำตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนเป็นคนที่ถ่อมใจนะคะ เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองเป็นคนที่ให้เกียรติพระเจ้า นะไม่เย่อหยิ่งเพราะว่าอะไรเขานะรู้ว่าพระเจ้ารักเขา บางคนนะคะต้องการคำเผยแต่พระเจ้าอวยพรพระเจ้าทำสิ่งนั้นพระเจ้าทำสิ่งใหญ่โอ้พระเจ้าจะอวยพรการเงินของคุณนะคุณจะโอ้ อนาคตของคุณจะรุ่งเรืองแต่วันหนึ่งไปเจอผู้เผยหนึ่งที่เขาเตือนเราว่าคุณต้องกลับใจเสียใหม่คุณต้องเอาสิ่งนี้ออกคุณต้องเลิกทำบาปคุณต้องเลิกทำสิ่งนั้นสิ่งนี้โกรธให้เขา ไม่ต้องโกรธหรอกค่ะ เอาสิ่งที่ไม่ดีออกนั่นแหละดีแล้ว เพื่อไม่ให้ผสมปนเปื้อไปกับสิ่งที่ดีเดี๋ยวสิ่งที่ดีในชีวิตของเรามันจะ ไม่สามารถที่จะดีต่อไป มันก็จะนะสกัดกั้นพระพรและความดีงามที่พระเจ้าจะทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีเราต้องเอาออกแผลร้ายเนื้อร้ายเขาก็ต้องตัดออกตัดออกให้หมดเลย เมื่อเนื้อร้ายหรือมะเร็งออกไป เราก็กลับสู่สภาพดี เราก็ไม่ตาย เมื่อความบาปออก เมื่อสิ่งที่ไม่ดีออก เมื่อความเย่อหยิ่งออก เพราะเราได้ยินได้ฟังพระวจนะ พระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนดาบ ที่จะตัดเนื้อร้ายออกไปจากชีวิตของเราทุกคน อย่าลืมนะคะ ทุกคนมีโอกาสหยิ่งได้ เมื่อเราทำอะไรที่มีเด่นๆ มีความสามารถ มีคนชม ทุกครั้งที่เราถูกชม ก็ขอให้เราระมัดระวังว่าเราจะเจออะไร พระเจ้าก็จะทดสอบเรา โอ้ คุณยอดเยี่ยมมากเลย คนที่รับคำชมนะก็ต้องขอบคุณพระเจ้า เหมือนกับเขาพูดเปรียบเทียบว่าน้ำหอมเนี่ย เขาไม่ได้เอามาดื่ม แต่เขาเอามาสูดดม คำชมเชยเป็นเหมือนน้ำหอมนะ สูดดมน้ำหอม ชื่นใจ มีกำลังใจ โอ้ ได้กลิ่นหอม คนอื่นก็รู้สึกมีกลิ่นที่หอมสดชื่น ทำให้เราสดชื่นนะคะ เราไม่ได้เอาน้ำหอมมาดื่ม แต่เราสูดดมทำให้เรามีกำลัง ทุกคนก็ต้องการคำชม ทุกคนก็ต้องการกำลังใจนะ ไม่มีใครต้องการที่จะเจอคำด่าหรือประชดหรือรุนแรงอยู่ตลอดเวลา เห็นหน้าก็ชี้หน้า เห็นหน้าก็เตือนอยู่ตลอดเวลา โอ้ มันก็ไม่ไหวนะคะ เรานะมีทั้งสองอย่างนั่นแหละ แต่ว่าเราจะต้องเข้าใจหลักการของพระเจ้า ที่เราจะไม่ยกตนต่อสู้กับพี่น้องในพระคริสต์ แต่เราจะเป็นคนที่ถ่อมใจ เพราะพระเจ้าเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ่อมใจฟังทุกคนที่ต่ำต้อย ฟังเราด้วย ฟังพี่น้องด้วย การที่มีหัวใจรักคนอื่น ไม่ถือตัว เห็นคนอื่นดีกว่าตัวเอง ให้เกียรติคนอื่น เป็นการให้ที่เขาเรียกว่าเป็นการให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ให้เกียรติตัวเอง คิดถึงนะคะ พระคำของพระเจ้า เป็นคนที่ถ่อมใจมาก เวลาเราทำงานกับคนที่ถ่อมใจเนี่ย มันรู้สึกโล่ง มันรู้สึกนะปลอดภัย ไร้กังวล ไม่กระวน ไม่ถูกมองว่าเราน่ากลัว อบอุ่น มีบรรยากาศแห่งความรัก มีผลของพระวิญญาณ เพราะคนนั้นเขาถ่อมใจเมื่อไหร่ เขากำลังดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ เขาถ่อมใจเมื่อไหร่ เขากำลังไปกับพระวิญญาณ ถ้าเราเป็นคนเนื้อหนัง ความสามารถของเราจะเยอะขนาดไหน เราก็ยังไม่สามารถเดินกับพระวิญญาณของพระเจ้าได้ ถ้าเราเป็นคนยอมจำนนต่อพระคำยำเกรงพระเจ้า เราเป็นคนที่เดินกับพระวิญญาณได้ นี่คือความถ่อมใจที่แท้จริง คือการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเหมือนพระเยซูคริสต์ พระเยซูยอมจำนนนะต่อน้ำพระทัยของพระบิดาที่ส่งพระองค์เข้ามาในโลกใบนี้ แม้แต่การตายที่ไม้กางเขน ถ้าเราไปอ่านฟิลิปปีก็จะทราบดีนะฮะ การเชื่อฟังของพระองค์จนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และสุดท้ายแล้วพระองค์ก็เป็นขึ้นมาจากความตาย ไม่ตายหรอกคนถ่อมอะ ยังไงก็ไม่ตาย คนหยิ่งนั่นแหละจะตาย <laughs> เพราะฉะนั้นถ่อมเข้าไว้พี่น้อง โดยเฉพาะถ่อมกับพระวจนะ โดยเฉพาะถ่อมกับพระเจ้า จะไปได้ยาว จะไปได้ไกล จะกินไม่หมด เอเมน อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเอง คือหยิ่งต่อพระคำ หยิ่งต่อพระเจ้า นะ อันนั้นอันตรายมาก เพราะว่าพระเจ้าบอกล่วงหน้าแล้วนะ บอกว่าคนเย่อหยิ่งนำหน้ากันถูกทำลาย แต่คนที่ถ่อมใจ พระเจ้าจะยกชูท่านขึ้น โดยเฉพาะอย่าไปหยิ่งต่อพระเจ้า ถ้าพระเจ้าบอกให้อภัยก็อภัย ถ้าพระเจ้าบอกให้เราถ่อมใจต่อผู้คน ก็ทำไปเถอะ เพราะว่าพระเจ้าจะมีบำเหน็จบำนาญให้กับคุณ เดินด้วยความถ่อมใจ พระพรอันยิ่งใหญ่จะมาหาเรา ความเย่อหยิ่ง และการไม่ยอมจำนนต่อแผนงานของพระเจ้านะคะ แต่ไปยอมจำนนต่อเนื้อหนัง แล้วก็ต่อแผนงานของซาตาน รู้ไหมซาตานไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า และภูมิใจในตนเอง และด้วยความหยิ่งยโสนั้นพระเจ้าทรงขับไล่มารออกจากสถานที่อันทรงเกียรติ เราต้องตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตในความถ่อมใจ บางคนนะ เราก็หยิ่งจนวันตาย หยิ่งจนไม่รู้ว่าตัวเองหยิ่ง ก็คือมารนี่แหละ เมื่อพระเจ้าใช้เราอย่าหยิ่ง เมื่อพระเจ้าประดับประดาเราก็อย่าหยิ่ง เมื่อพระเจ้ายกเราขึ้นก็อย่าหยิ่ง ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับใช้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเห็นคุณค่าภาชนะดิน ยกชูเราขึ้น ไม่ใช่ความสามารถของเรา ทุกอย่างเป็นมาจากพระเจ้า เราแค่เป็นส่วนหนึ่งที่ถ่อมใจรับจากพระเจ้า แล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ด้วยความถ่อมใจ ความสามารถตะลันนะของประทานที่พระเจ้าให้กับเรา เราเอามาปฏิบัติรับใช้ถูกที่ถูกทาง นั่นเป็นเรื่องที่เรากำลังสำแดงชีวิตที่ถ่อมใจต่อพระคริสต์ เอเมน ให้หลุมฝังศพเรามันยากจน อย่าไปตายกับของประทานที่มีอยู่ หรือตะลันที่มีอยู่แล้วก็ฝังไว้เนื่องจากว่าหยิ่งเสียเหลือเกิน พระเจ้ามีผู้คนเยอะแยะที่พระเจ้าจะเรียกเขามาใช้และพระเจ้าต้องการคนที่ถ่อมใจด้วย คนที่เย่อหยิ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาก็หยิ่งกับพระเจ้า หยิ่งจนไม่ฟังไม่ยอมจำนนต่อนะพระคำของพระเจ้า แต่ไปฟังมารฟังเนื้อหนัง นี่คือซาตาน ซาตานไม่ยอมจำนนต่อแผนงานของพระเจ้า ภูมิใจในตัวเอง มั่นใจในการเลือกการตัดสินใจของตัวเองที่ต่อต้านพระเจ้า อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 17 กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังและยอมอยู่ในโอวาท ของหัวหน้าของท่าน จงให้เขาทำงานนี้ด้วยความชื่นใจ ไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่ท่านทั้งหลายเลย จริงแล้วนะคะ ฉันเตรียมพระคำของพระเจ้าตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวาน หมายถึงว่าจะสอนเมื่อวานตอนเช้า นะฉันก็เอามาขึ้นไว้นะคะ พระเจ้าพูดกับฉันตั้งแต่เมื่อวานเรื่องนี้ แต่ก็มีเรื่องที่ ให้ความสำคัญก็เรียกว่าเรียงลำดับที่1ที่2แต่วันนี้พระเจ้าฉันก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าพูด พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ตรัสกับเราพูดกับเราเสมอ โอ้พี่น้องเรื่องฝ่ายวิญญาณมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ถ้าพระเจ้าพูดอะไรเชื่อเถอะเชื่อเลย รับเอาไปเลยเราก็ปฏิบัติให้ได้อย่าไปโกรธพระวจนะอย่าไปต่อต้าน วันอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันก็แปลกใจว่า พระคำตอนนี้ฉันก็ได้ยินตลอดแต่ทำไมพระเจ้าบอกว่าให้ออกไปแล้วก็พูดถ้อยคำนี้ท่ามกลางที่ประชุมมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น ขับผี <laughs> โดยเฉพาะเน้นการขับผี รักษาโรคการวางมือการหายโรคการพูดภาษาแปลกๆฉันก็ปล่อยถ้อยคำตามที่พระเจ้าบอกนั่นแหละ เมื่อคืนก็มีนะพี่น้องของเราที่เชื่อใหม่ เขาเจอผีลุมมาเลยนะคะ โอ้ น้องคนนี้พระเจ้าให้เขาเห็นในโลกฝ่ายวิญญาณตรงพระคัมภีร์ สิ่งที่พระคำของพระเจ้าอย่าไป ทำสิ่งนั้นตัดความสัมพันธ์กับสิ่งนี้ตัดความสัมพันธ์กับเรื่องนี้น้องคนนี้เขาไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเข้มแข็งเขาเชื่อพระเจ้าใหม่ มาโบสถ์ก็ไม่กี่ครั้ง มาบ้างไม่มาบ้างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาประสบการณ์ส่วนตัวเขาที่พระเจ้าให้เขาเห็นในโลกฝ่ายวิญญาณมันตรงปกมันตรงพระคำของพระเจ้าเป๊ะๆเลย ก็เลยได้ปลดปล่อยแล้วก็ได้อธิษฐานเผื่อเขา บางทีเราพูดบอกว่าไฟไฟนะคริสเตียนมีไฟจริงๆนะคะ เพราะน้องคนนี้เขาถูกผีเข้าถูกผีเล่นงานอยู่ เมื่อคริสเตียนอธิษฐานเผื่อ เมื่อพี่น้องอธิษฐานเผื่อกันและกัน นะเราก็ขับผีให้ผีที่อยู่ในน้องคนนี้กำลังจะจับคอเสื้อนะคนที่ขับผี เพราะเขาจับไม่ได้เพราะว่าพอไปจับเขาว่ามือเขาเนี่ยร้อนไปหมดเลยไฟไหม้เขาบอก ก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาผีออก ถ้าคนเก่าเนี่ยฉันก็อยากว่าเขาแสดงนะก็ยัง มีอะไรที่เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ตามมาอยู่นะแต่อันนี้คนใหม่ แล้วก็เขาก็พูดใสมากเป๊ะเลยตรงกับพระคำของพระเจ้าที่เขาเองก็ยังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำไปเพราะเขาใหม่ แต่สิ่งที่เขาพูดเมื่อฉันฟังพระวิญญาณของพระเจ้าก็สัมผัสฉัน แล้วก็บอกกับฉันว่านี่คือสิ่งที่เป็นความจริงที่เราสอนพระคำที่เราเตือนพี่น้องที่เรามีพระคำที่เรามีสิ่งที่ดียอดเยี่ยมก็คือพระคำของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้าจริงๆทำให้คนรู้น้อยมีปัญญาทำให้คนรู้ความจริงถ้าเราทำตามพระคำคือทำตามความจริงถ้าเราทำตามพระคำเรามีการปกป้อง เราจะชนะ เราจะได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่ เราก็ตื่นเต้นในสิ่งที่พระเจ้าตรัสในสิ่งที่พระเจ้าเตือน ถ้าได้เตือนถ้าได้ขอร้องถ้าได้พูดกับใครก็คือพระเจ้ากำลังสำแดงความรักต่อกลุ่มชนนั้นบุคคลนั้น เราเป็นคนพิเศษ เราเป็นคนที่ถ่อมใจพระเจ้าถึงเตือนเราพระเจ้าถึงบอกเราพระเจ้าจึงขอร้องเราให้เราเป็นลูกที่เชื่อฟังลูกที่ถ่อมใจและพระเจ้าจะอวยพร พระพรอันใหญ่รอเราอยู่ ขอให้เราเดินด้วยความถ่อมใจ การเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าไม่ได้เสียหาย การทำตามพระคำของพระเจ้าไม่ได้เสียเปรียบใคร แต่พระเจ้าต้องการอวยพรเรา มันก็จะมีบททดสอบเมื่อเราไปอีกระดับหนึ่งเราจะก้าวข้ามอีกระดับหนึ่งก็พระเจ้าก็ขอทดสอบเราหน่อย ทดสอบความเชื่อทดสอบการเชื่อฟังนี่แหละ นะฮะการที่เราจะปกครองสวนเอเดนนะคะก็ต้องทดสอบการเชื่อฟัง พระเจ้าทดสอบอาดัมเอวาสอบไม่ผ่าน วันนี้ฉันเชื่อว่าทุกคนที่มีพระคำ มีความถ่อมใจมีความยำเกรงพระเจ้าเราจะสอบผ่านกันทุกคน แม้ว่าเราจะนะเป็นคนที่เก่งระดับไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ยอมจำนนเชื่อฟังและถ่อมใจ มันไร้ผล การเดินในความถ่อมใจเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ จงใช้ในชีวิตของเรา ใช้ในการนำทางของเรานะคะอย่าไปเอาความเย่อหยิ่งนำทาง <laughs> อย่าเอาความเย่อหยิ่งนำหน้านะเพราะมันจะถูกทำลายแต่เอาความถ่อมใจนำหน้านำทางของเรา แล้วเราจะประหลาดใจถึงพระพรที่เราได้รับการถ่อมใจนำการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น การฟังการเชื่อฟังเหมือนพระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบอย่างให้กับเรา พระเจ้าบอกว่าเรากำลังให้ความถ่อมใจนำหน้า เราจะถูกเลื่อนขั้น แม้ว่าหนทางจะยากลำบาก ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา แม้ว่าเราจะเดินในหุบเขาเงามัจจุราช พระเจ้าก็จะให้เราสูงขึ้นได้ พระเจ้าก็จะช่วยกู้เราได้ พระเจ้าก็จะนำเราไปทุ่งกว้าง พระพรรอเราอยู่ พระคำของพระเจ้ากล่าวว่าพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ซึ่งทำให้ได้รับเกียรติการเพิ่มพูน การขยายขอบเขตและความก้าวหน้า สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า นะ ขอให้เราที่จะถ่อมใจ ไปกับพระเจ้า อย่าไปหยิ่งต่อพระเจ้า อย่าไปเย่อหยิ่งต่อพระคำ หรือเย่อหยิ่งต่อผู้ที่พระเจ้าเจิมเขาแล้วก็มาเตือนเราสอนเรา ศิษยาภิบาลของคุณ หัวหน้าเซลล์ หรือผู้ประกาศผู้เผยวจนะ หรือพี่น้องที่รักพระเจ้า พี่น้องที่เขามีพระวิญญาณของพระเจ้า ถ่อมใจต่อพระคำ เรากำลังอยู่ในโอวาทของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเรา พระองค์เจ้าค่ะเมื่อเราถ่อมใจไปกับพระคริสต์ พระองค์ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและกรุณา ข้าพระองค์รับเอาพระคำของพระองค์ในวันนี้เข้าสู่วิญญาณของข้าพระองค์คือความถ่อมใจ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า และสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยความสุภาพและด้วยความถ่อมใจ ขอพระเจ้าสอนข้าพระองค์สอนพี่น้องของข้าพระองค์ที่เราจะรักผู้คนที่แตกต่างจากเรา ที่เราจะให้เกียรติผู้คนเห็นคนอื่นดีกว่าตัว ส่วนมากคนที่มีความคิดแบบนี้คือคนที่ถ่อมใจ แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเอง และพระเจ้าจะอวยพรแน่นอน ความถ่อมใจพระเจ้าจะยกชูขึ้น แต่ความเย่อหยิ่งจะทำให้เราถูกทำลายได้ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะอยู่ในแผนการอยู่ในความรัก สำแดงความรักของพระคริสต์ทุกวัน กับทุกคน เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ